เล่นปืนอะดิ
อ่า อ่าอ่า ไหนเลยแก๊งมึงล่ะไปเรียกมาทั้งแก๊งมึงอ่ะเอามาให้ครบทุกตัวสัตว์กูไม่กลัวหรอกแบกมึงอ่ะมึงบอกว่ามึงมีปืนเห็นยืนโลกๆในแม็กมึงอ่ะสัตว์พวกของปลอมๆพวกกูไม่ลองหรอกแพ็คมึงอ่ะแย่มึงอ่ะนี่กูแซมึงอ่ะกูงัดกูแงมึงอ่ะกำลังจะคัดจะแค่นี่กูลดตัวมันแน่มึงนะกูยกทั้งแคมมึงอ่ะอย่าอวดอย่าแอคมึงอ่ะและไม่ว่าใน เอ ที เอ็ม หรือแคชจำนวนกูก็เยอะกว่าแบงค์มึงอ่ะตอนกูท้าหาเมียมึงอ่ะเธอบอกว่าเธอสุดเขินงั้นช่วยท้าบอกผัวเธอด้วยว่าลบกันช่วยให้แม่งหยุดเหลิงไม่งั้นชีวิตจะยุ่ยปัญหาของมึงจะไม่หยุดเหยิงราตรีนี้พวกกูคลองเวลานี้คือนาทีฉุกเฉินทำได้ทุกอย่างกูไม่ค่อยสนแนวไม่เคยสนรถสนเรือสนแจวห้องเมียมึงกูไม่ค่อยไปไม่ใช่เพราะเชียอะไรแต่กูแพ้ขนแมวกลับบ้านมาเมียกูถามขนใครขอโทษที่รักเธออย่าทิ้งผมไปขอโทษที่ไม่ค่อยสนใจที่ไม่ค่อยจูบเธอเพราะเธอขมไป
ตายหนึ่ง ประกันให้ ตาย
เอาเรื่องทั้งหมดตกไปตัดทิ้งเด็กโปกโวกเวกโวยวายอย่าดีอย่าติดตลกกูตบกะโหลกคอมึงขาดมิดทำไมพี่วันมันถึงได้โหดลายหนาดนี้บอยเตอร์ไม่ต้องเปิดเดี๋ยวกูเปิดเองมาในกระดาษที่กูเปิดเกมเรื่องมึงระวังมันจะเปิดเต็มเปิดหน้ามึงไอสัตว์ไม่ได้เปิดเพลงจากถิ่นที่กูเดินที่กูเติบโตตาในกระเป๋าไม่ต้องเปิดโชว์พวกกูว่ากันที่คืนที่กำเนิดโฟจำใส่หัวตาเบิกโพลงกูเปิดโซน
กันให้ ตาย
ถ้ามึงอยากตายมาฟังก็พูดมาโหดเหมือนยมมาทูตมาเล่นมึงกับไอสัตว์เกมดาบิชมึงกูวางปลายโซฮาร์ดมึงอู้งานกว่าสายตาดูลู่ทางกินมันฉุนเป็นทุกวันพี่ไม่ได้อยากรังแกเมาสัตว์ตาแดงโดนตัดคะแนนมึงหวาดระแวงแกกูแซงโค้งมาจากเลนขวาข้างในร่างกายยังคงเป็นสารกัดกัญชาบนกระบะเต็มหลังเข้มทูฟ้ามึงห่างเวลา
ตาย ตาย
Bitch you know I'm saying ของกับกูตอนไหนมึงได้ตอนนั้นมา G and play เย็ดกับเมียมึงแล้ว
ตายหนึ่ง
ไหนเลยแก๊งมึงล่ะไปเรียก
สมองมึงล้าน
ใครยิง
มาทั้งแก๊งมึงอ่ะเอามาให้ครบทุกตัวสัตว์กูไม่กลัวหรอกแบกมึงอ่ะมึงบอกว่ามึงมีปืนเห็นยืนโลกๆในแม็กมึงอ่ะสัตว์สัตว์พวกของปลอมๆพวกกูไม่ลองหรอกแพ็คมึงอ่ะแกมึงอ่ะนี่กูแซมึงอ่ะกูงัดกูแงมึงอ่ะกำลังจะคัดจะแค่นี่กูลดตัวมันแน่มึงนะกูยกทั้งแคมมึงอ่ะอย่าอวดอย่าแอคมึงอ่ะและไม่ว่าใน
มามาช่วยหน้าหลัง ตาย มาขอบคุณด้วย ทีเดียว
เอ ที เอ็ม หรือแคชจำนวนกูก็เยอะกว่าแบงค์มึงอ่ะ
ตายไม้ตาย
โอ้แทงยั้งหน่อย